เหลืองน้ำตาลนะครับสีประจำโรงเรียนหอวังครับ ขบวนต่อไปคณะพุทธรักษาดรัมเมเยอร์คณะพุทธรักษานะครับ นายสรายุตันติจริยางกูลนางสาวกันพรแผลงจันทึก นายจิตรพานุแท่นทอง นายสุรชัยจันเกษมพร นายชินกฤษตันเจริญนางสาวธนชาประภาสิริกุล นางสาววนิษฐาวงเลิศวิทย์และนายพงศกรประสิทธิพันธ์
สีมึงปะ ฟ้องใจสีมึงปะ เพลงนี้คุ้นๆนะ
Open here I flung the shutter, when with many a flirt and flutter, in there stepped the stately raven of the saintly days of yore.
แปลดิ
Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Never. Never. My angel, Lenore. My angel, my angel, Lenore.
ขอเสียงปรบมือให้ดรัมเมเยอร์คณะพุทธรักษาด้วยครับ สำหรับผู้ถือป้ายคณะพุทธรักษา นางสาวณัฐนิชาเข็มทองเจริญ
ครับและสนามเป้าอยู่ใกล้อารีครับประธานสีแสดนี้ต้องออนปริยาครับ
น็อตมึงบังว่ะ
นางสาวอ่อนปริยาด้วงบุญมา สนามเป้าต้องอยู่ใกล้อารีนะครับ
ครับและใน สี่สิบแปด ปีนะครับเมื่อเข้าถึงปีที่ สี่สิบแปด ของโรงเรียนหอวังอันเป็นสถานที่ที่เราภาคภูมิใจด้วยเครื่องแบบที่ประดับอกด้วยบัวพระเกี้ยวอันงามสง่ากลัดเหนืออักษรย่อโรงเรียนหอวังถึงแม้บางคนอาจลาจากบ้านหลังที่สองหลังนี้ไปแล้วแต่ยังรำลึกถึงคุณครูเพื่อนและพี่น้องที่เคยอยู่
ขบวนต่อไปเป็นขบวนฟุตบอลครับคณะพุทธรักษานำทีมมาโดยนายเจตนัทรักน้อยนักฟุตบอลยอดเยี่ยมครับจากนั้นตามมาดูนักฟุตบอลชื่อดังบินตรงมาจากต่างประเทศเพื่อมาร่วมขบวนพาเหรดของสีแสดเราครับ
ครับตอนนี้นะฮะชาวนากับงูเห่านะครับ นิทานชาวนากับงูเห่านะครับชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายสงสารจึงเก็บมาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร
แต่สุดท้ายชาวนาผู้ใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
จะจนใจเอง